ตอนที่65หลิงกรุ๊ปเป็นของพ่อแม่ฉัน ไม่ช้าก็เร็ว ฉันก็จะแย่งกลับมาให้ได้แน่ ฮ่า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 เพ้อเจ้อจริงๆเฮ้อ เธอคิดว่าใกล้ชิดฉางหมิงเจ๋อแล้วจะพลิกเกมได้เหรอ ทรัพย์สินของตระกูลฉางไม่มีทางตกถึงฉางหมิงเจ๋อหรอก ถึงตอนนั้นขอแค่เธอไม่ทันระวัง ก็จะได้ไปเจอหน้าพ่อแม่เธอแล้ว อ๋อจริงสิ แล้วก็ยังมีคู่หมั้นอายุสั้นของเธอด้วยอีกคน <laughs> อย่าเหยียดย่ามเขานะ แกมันเครื่องในสุนัขสุดโสโครก ชิ ยายเด็กบ้านี่ ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วสินะ ทำไมถึงไม่เชื่อฟังกันดีๆ เด็กๆออกมากันได้แล้ว หลานสาวแสนดี ฉันเตือนเธอล่วงหน้าแล้วนะ ใครใช้ให้เธอไม่เชื่อฟังล่ะ จะมาโทษว่าอาใจร้ายไม่ได้นะ ปิดทางเข้าออกซะ หลานสาวคนนี้ของฉันรับมือด้วยยาก ใครจับตัวเธอได้ เอาไปเลย500,000 หยวน ถ้าพลั้งมือฆ่าเธอตาย <laughs> ได้รางวัลเพิ่มเป็น2 เท่า ครับ ฉางหมิงเจ๋อ ฮัลโหล ไอ้การลักพาตัวแบบเด็กๆแบบนี้ ควรเลิกเล่นได้แล้วนะ มีแต่คนตายนั่นแหละที่สืบหาความจริงต่อไปไม่ได้ ทำอะไรไร้สาระ ทำให้สะอาดหน่อย หวังว่านายจะไม่ทำอะไรบ้าๆบอๆในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดนะ ห้ามทำให้ฉันผิดหวังเด็ดขาดเข้าใจไหม คฤหาสน์ตระกูลเย่ เอ้ยไม่ได้ ไม่ไหวแล้ว เอาฉันไม่ไหวแล้ว ไอ้เหวยหลินบ้า ไอ้เหวยหลินนิสัยไม่ดี คืนนี้ไปกินอะไรมาทำไมถึงรุนแรงขนาดนี้ ไม่นึกเลยว่าทรมานฉันเสร็จแล้วก็จะหนีไปเลยบ้าเอ้ยแรงดีเกินไปแล้วนะ <coughs> คุณชัยครับ เราถึงแล้วครับ เออรู้แล้ว แล้วก็ห้ามพูดเรื่องของฉันออกมานะ ไม่งั้นฉันจะฉีกปากนายออกซะ เย่เทียงเย่ พ่อ ตายแล้ว แย่แล้ว เล่นจนลืมเข้าร่วมการประชุมของบริษัทคืนนี้ไปเลย คุณท่านโกรธขึ้นมาฉันต้องเดือดร้อนแน่เลย เฮ้อ ยังรู้จักเรียกฉันว่าพ่ออีกนะ วันนี้บริษัทมีประชุมไม่นึกเลยว่านายจะกล้าเทฉัน ฉันว่าช่วงนี้นายคงจะเที่ยวเล่นจนไม่รู้ว่าประตูบ้านอยู่ที่ไหนแล้วสินะ ใส่ชุดบ้าบอแบบนี้ดึกดื่นไม่กลับบ้านช่องทำตัวบ้าๆบอๆไปวันๆฉันว่านี่ถึงเวลาที่จะควรมีครอบครัวของนายได้แล้ว หาใครสักคนมาดูแลนาย นายถึงจะโตได้สักที เอางี้แล้วกัน พรุ่งนี้ฉันจะพานายไปดูตัว ฮะ เอ๊ะ ไม่เอานะพ่อ ผมไม่อยากไปดูตัว ปล่อยนะพ่อครับ ผมสำนึกผิดแล้วครับ ขอร้องละ พรุ่งนี้ผมต้อง เจ้าเด็กดื้อ เอามือออกไปซะ ไม่งั้นฉันจะฟาดนายบอกว่าพรุ่งนี้จะทำทุกครั้งเลย บอกมาสิว่า เมื่อไหร่จะทำได้สักทีฮะ พรุ่งนี้ผมทำแน่ เชื่อสิครับ พรุ่งนี้ผมทำแน่ เฮ้ย แม่นายจากไปนานแล้ว ฉันก็ทำงานยุ่งจนไม่มีเวลาดูแลนาย คราวนี้ฉันจะต้องดูแลนายให้ดีให้ได้เลย ไม่อยากดูตัวสินะ ฉันจะจัดงานแต่งของลูกสาวของตระกูลเฉินให้โดยตรงเลยละกัน ป้าผมมีคนรักแล้วอ่ะ ฮะ มีคนรัก ตอนที่66ไม่น่าล่ะ ถึงไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง จริงๆเลย นายเนี่ย ไม่ยอมบอกพ่ออย่างฉันเลยสักคำ มีคนรักเร็วขนาดนี้เลย ความเร็วขนาดนี้น่ะ เหมือนพ่อนายไม่มีผิดไม่ได้ไม่ได้ นายจะทำตามพ่อของนายไม่ได้ ตอนแรกที่แม่นายท้อง ก็ทำให้ฉันต้องทุกข์ทรมานจนอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ พอคลอดนายมาแล้ว ฉันก็ไม่มีความสุขอยู่หลายปีเลย คือว่าคนรักของผมคือ ไม่ว่าเป็นลูกสาวตระกูลไหน ก็ได้ทั้งนั้น ก็ต้องให้เกียรติเขาหน่อย พรุ่งนี้นายให้ฉันพาคนไปเจอเธอแล้วกัน ย่ากับยายของนายรู้เรื่องต้องดีใจมากแน่ๆเลย ได้ เดี๋ยวก่อนสิ ใช่ใช่ใช่ ฉันโทรเรียกพวกเธอให้มากันวันพรุ่งนี้เลยดีกว่า เฮ้ยนี่เดี๋ยวคนรักของผมเขาไม่ใช่ผู้หญิงนะครับ โอ้ย ปัญหาใหญ่แล้วสิ แล้วฉันจะไปหาสะใภ้สักคนให้พ่อได้ยังไงเนี่ย ตายแล้ว คนเยอะเกินไป สู้ต่อไปแบบนี้ไม่รอดแน่ เสี่ยวเหมย เธอหาทางไปที่ประตูหน้า ฉันจะรั้งพวกเขาไว้เอง ไม่ได้ ประตูถูกของหนักปิดทางไว้ ออกไปไม่ได้แล้ว งั้นก็ต้องหนีเข้าไปข้างใน ต้องมีทางออกอื่นอีกแน่ ได้เลย คุณนำเลย ฉันจะรั้งท้ายเอง ต้องอยู่ที่นี่แน่ แค่ผู้หญิงสองคนจะหนีไปไกลได้แค่ไหนกัน รีบไปหาตัวมา รีบไปเปลี่ยนเป็นชุดบริการกันเถอะ อีกเดี๋ยวพอกดสัญญาณเตือนไฟไหม้ พวกเราก็วิ่งปะปนไปกับผู้บริการเลยนะ อืม ได้ค่ะ หยุดตรงนั้นนะ พวกเธออยู่นี่ วิ่งเร็วอ้าทำไมถึงโดนจับได้ง่ายขนาดนี้ล่ะเนี่ย ฮะ ทั้งทางเดินนี่มีแค่ห้องนี้ที่เปิดประตูเข้ามาได้ เข้าไปดีไหม จะเป็นกับดักหรือเปล่า ฮะ ฮะ รุยวิ่งเร็วสิ ฉันแบบไม่อยู่นะ เออ เออจะช่วยแล้ว ใครกันถึงได้กล้าขนาดนี้ ไม่นึกเลยว่าจะเข้ามาในนี้ ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วสินะ หลบไป ฉันขอดูหน่อยสิว่าใครที่ไหนมันกล้ามารบกวนอารมณ์อันสุดทรีของฉัน เออหนีเสือปะจะแค่จริงๆเลยแย่แล้ว เออ เออ เด็กผู้ชายไม่สิ เด็กผู้หญิงสินะ โมเซลฟี่ แม่ของวิลเลียม โอ้ สวยขนาดนี้เลยเหรอคุณแม่ พวกเธอแต่งตัวแบบนี้เพื่อมาเข้าใกล้ฉันหรือเปล่า เออ มาให้บริการพิเศษใช่ไหม น่ารักอ่ะ ชอบชอบผิวคนเอเชียบอบบางมากจริงๆด้วย นุ่มนิ่งน่ารักจริงๆ เอ้ย ทำไมฉันถึงไม่รู้ว่าที่นี่มีเด็กๆที่น่ารักขนาดนี้ เรียกฉันว่าอาฟินก็ได้นะ เออ กอดแน่นกันไปแล้วนะ โอ้ ดูหน้าหล่อๆนี่สิ ต่างจากฝั่ง จากฝรั่งอย่างสามีฉันมากเลย เธอดูบริสุทธิ์มากจริงๆ แล้วนี่พวกเธอมีปัญหาอะไรหรอทำไมถึงวิ่งกันมาถึงที่นี่ อือหือ โอ๊ยตายแล้ว ทำไมน่าสงสารขนาดนี้ เราเพิ่งมาใหม่และมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับหัวหน้าคนงานค่ะ เขาลงโทษเรา ไม่ให้เราออกไป เราถึงได้บุกเข้ามาในห้องส่วนตัวของพวกพี่สาวโดยไม่ทันระวัง ยังดีที่พวกพี่สาวไม่รังเกียจเราอะ ท่าทางน่าสงสาร เออ ทำไมถึงมีหัวหน้างานที่ใจดำขนาดนี้ได้ เกินไปแล้วนะ ว้าว ทักษะการแสดงนี่มัน เป็นฉันคงทำไม่ได้แน่เลยอะ ฮะ วางใจได้เลย มีอาฟินอยู่ อย่าว่าแต่หัวหน้างานเลยแม้แต่หลินเจ๋อเฟิงที่เป็นนายใหญ่ของเธอ ก็ต้องมาหมอบแทบเท้าฉัน ดีจังเลย พี่เฟิงเฟิง ถ้าเธอช่วยเราต้องออกไปได้แน่ ถ้าแค่ต้องแอบน่ารักนิดหน่อย ฉันก็ทำได้แล้วนะ ช่วยพาเราไปจากที่นี่ได้ไหมคะ ไม่มีปัญหา ทางเดินห้อง VVIP มีทางออกอยู่พี่สาวจะพาพวกเธอออกไปเอง หยุดนะ ยินเข้าแถวทีละคน ฉันจะตรวจสอบ หยุดนะ ห้ามขวางทางเขต VVVIP อยู่ในอ้อมกอดฉันแบบนี้ พวกเขาไม่กล้ามาตามหาใครหรอกแน่ หาต่อไป บ้าจริง มันไปอยู่ไหนกันแน่นะ <laughs> ตอนที่67ฉันมาที่คลับก็แค่อยากหาใครสักคนคุยด้วย โอ๊ย เธอไม่รู้สินะ จนถึงตอนนี้แล้วลูกชายฉันยังไม่เคยมีแฟนผู้หญิงเลยสักคนนะสิ ตอนแรกที่ฉันตั้งชื่อเขาว่าวิลเลียม ฉันก็หวังว่าเขาจะเป็นเหมือนเจ้าชาย ผลก็คือยิ่งโตขึ้น เขากลับสูญเสียความเป็นตัวของ ตัวเองแถมยังชอบใส่เสื้อผ้าฉูดฉาดอยู่ตลอดทำให้ <sighs> ยีนที่สมบูรณ์แบบของฉันเสียหมดเลย เธอว่างั้นไหมล่ะ พ่อของเขาเข้มงวดกับเขาตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ฉันกลัวว่าจะมีบางอย่างผิดปกติกับเขา ถ้าเกิดเขาชอบผู้ชายขึ้นมาล่ะ วิลเลียมในตอนนั้น แค่ออกมาเดินเล่นก็เจอมากี่คู่แล้วเนี่ย อีรังเกียจ แค่มองหน้ากัน แล้วตกหลุมรักกันในทันทีนี่มันง่ายเกินไปแล้วหรือเปล่า มีแต่เกย์เต็มไปหมด ฉันอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยคนแบบนี้ไม่ได้เลยจริงๆ ฮ่า อยู่แบบนี้ต่อไปต้องเป็นบ้าแน่ แต่ก็ไม่รู้ว่าที่ไหน ที่มีที่สนุกสนุก หึจริงด้วย หาหลินลุยอี้ได้นี่ ยังไงหมอนั่นก็ชอบฉางหมิงเจ๋อ ไปหาเขาก็ปลอดภัยกว่าหน่อยละกัน ฮัลโหล เจ็บนะฉางหมิงเจ๋อได้เป็นหมาหรือไง เบาหน่อยสิ คือ ตอนนี้เขาไม่สะดวกรับสาย คือ ช่วยด้วย ไว้ชีวิตฉันเถอะ บาปหนาจริงๆเลย ทำไมถึงเจ็บกล้ามเนื้อแบบนี้ล่ะ แขนที่ทับตัวฉัน อยู่นี่ก็หนักจัง เดี๋ยวนะ แขนผู้ชาย แถมยังไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย ท่านประธาน ฉันนี้ที่คุ้นเคย นี่อะไรนะ อย่าเสียงดังสิ ประสบการณ์ที่ยากจะลืมได้ลง ตอนนั้นท่านประธานยังตัดผม นี่หลอนอยู่เลย เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่ประเด็น <laughs> ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ ใจเย็นก่อน เดี๋ยวก่อน เขาก่อน ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ไม่แน่ว่าคราวนี้ก็อาจจะเป็นแค่การเข้าใจผิดก็ได้ มือถือ มือถือ อย่าเพิ่ง สนว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ก่อนหรือเปล่าดีกว่า ต้องรีบใช้โอกาสนี้ถ่ายรูปเปลือยของประธาน ในที่สุดก็ถ่ายไว้แล้ว ว้าว กล้ามเนื้อแบบนี้มันน่าอิจฉาจริงๆ ไม่ง่ายเลยนะ แค่ทำไมบนตัวท่านประธานถึงมีรอยเขี้ยวกัดกับรอยกัดเยอะขนาดนี้ล่ะ เพราะว่านายเป็นคนทำไง หลินรุ่ยอี้ ในเมื่อคืนนี้ทำฉันเหนื่อยมากเลยนะ แดนเยอะกว่าที่ฉันคิดเอาไว้เยอะเลย แต่ฉันอาจทำรุนแรงมากไปหน่อย กลับไปก็อย่าลืมกินยาแก้อักเสบล่ะ พวกเบ้ยไม่ใช่สิ ผม เอ้ย เราคงจะไม่ได้ทำไปแล้วล่ะ <laughs> ลูกที่ดูงี่เง่านี่แหละ ถึงจะเป็นหลินรุ่ยอี้ตัวจริง จะเป็นไปได้ยังไงอะนายคือคนที่อยู่ข้างล่าง ถึงนายอยากขัดขืนก็ไม่มีประโยชน์ คนไม่ดี นี่กล้าด่าฉันเหรอ เมื่อวานฉันช่วยนายมาจากน้ำมือของลั่ววี่ นายก็เลยถวายตัวให้ฉัน พอตื่นขึ้นมาก็ลืมไปหมดเลยเหรอ เออ ถ้านายจำไม่ได้ เราก็มาทำอีกรอบก็ได้นะ แย่แล้วด้วยอีกคนนี้ กลัวการข่มขู่นี่นะ ค่ะ คือว่านาย ผมบันทึกบทสนทนาเมื่อกี้นี้ไว้หมดแล้วนะ แถมยังมีรูปเปลือยรูปนี้ของคุณด้วย ถ้าไม่อยากให้ผมเอาไปลงเน็ต <laughs> ก็ทำตัวเชื่อฟังผมหน่อย แย่แล้วแย่แล้ว ก่อนหน้านี้พี่แค่บอกว่าต้องถ่ายรูปเอาไปขู่ แต่ไม่บอกวิธีว่าต้องขู่ยังไง ทำยังไงดี